สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับผมร้านเครื่องเสียงสุทินซาวด์นะครับวันนี้มาประจำวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมเมษายนสองห้าหกสี่นะครับ วันนี้มี mix แอนโต้เข้ามานะครับผม mix เล็กนะครับ เป็นรุ่น แซด เอ็ม เอ็กซ์ นะครับผมหนึ่งสองสองนะครับ แซด เอ็ม เอ็กซ์ นะครับผมหนึ่งสองสอง เอฟ เอ็กซ์ นะครับตัวนี้เป็น mix เล็กนะครับผม มีอยู่สี่ช่องไมค์นะครับแล้วก็มีสองสเตอร์นะครับผม รวมสเตอร์ด้วยก็ทั้งหมดมีเจ็ดช่องนะครับผมรวมสเตอร์นะครับ เฉพาะช่อง mono มีมีสี่ช่องนะครับผม ตัวนี้ก็มีเอฟเฟกต์สองหัวนะครับ มีหนึ่ง aux นะครับผม ตัวนี้ก็ใช้งานปกตินะครับผมสภาพประมาณ สภาพตัวนี้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ด้านใต้นะครับ ด้านข้างนะครับผม ราคา สองพันห้าร้อย นะครับผมราคา สองพันห้าร้อย นะครับผมรวมส่งนะครับ เป็นราคารวมส่งนะครับผม ตัวตัวนี้ใช้หม้อแปลงนอกนะครับผมใช้หม้อแปลงข้างนอกนะครับ หม้อแปลงลูกใหญ่นะครับผม เดี๋ยวจะ test เสียงให้นะครับ ตัวนี้เอฟเฟกต์ใช้งานได้ปกตินะครับผมเดี๋ยวจะ test เสียงให้นะครับผมตัว แอนโต้นะครับ เอฟเฟกต์เป็นของ Alesis นะครับผมเอฟเฟกต์ใช้งานได้ปกตินะครับผมเอฟเฟกต์เสียงดีนะครับเอฟเฟกต์เสียงดีนะครับผม ตัวนี้เดี๋ยว test เสียงให้นะครับช่องที่หนึ่งนะครับผม เสียงดีนะครับผมตัวนี้ต่อผ่านหน้าตู้นะครับผมบันทึกผ่านหน้าตู้นะครับ ตัว ตัว mix เล็ก เดี๋ยว test ช่องที่หนึ่งนะครับผม ต่อไปช่องที่สองนะครับเดี๋ยวจะไล่ให้ทีละช่องนะครับผม เสียงดีนะครับเสียงดี แรงกันนะครับผม <laughs> ต่อไปช่องที่สามนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผมพอดีเปิด volume ไว้นะครับช่องที่สามนะครับผม ต่อไปช่องที่สี่นะครับ ต่อไปช่องที่ห้าที่ห้าที่หกจะเป็นจะเป็นสเตอร์นะครับผม เป็นสเตอร์ซ้ายขวานะครับ ช่องที่เจ็ดที่แปดนะครับผม เป็นสเตอร์ซ้ายขวานะครับผม แอล อาร์ นะครับแต่ว่าฝั่ง L จะเป็น mono นะครับผม เดี๋ยวจะ test เอฟเฟกต์ให้นะครับผม ราคา สองพันห้าร้อย นะครับผม สองพันห้าร้อย รวมส่งนะครับผมเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ เอฟเฟกใช้ได้นะครับผม เอฟเฟกฟุ้งดีนะครับ เอฟเฟกเป็นของ Alesis นะครับผม เสียงดีนะครับ ราคาไม่แพงนะครับผม ราคา สองพันห้าร้อย รวมส่งนะครับผม เผื่อพี่ๆเพื่อนๆหา mix เล็กนะครับผมไว้ เปิดลองเครื่องเสียงนะครับผม หรือว่า ไว้ลองคาราโอเกะเล็กๆได้สบายนะครับผม ชิ้นต่อไปเป็น ชิ้นต่อไปเป็น cross นะครับผม ชิ้นต่อไปเป็น cross นะครับผม cross ของ ดี บี เอ็กซ์ นะครับผม เป็นรุ่น สองสามสี่ เอ็กซ์ แอล นะครับ สองสามสี่ เอ็กซ์ แอล ก็จะเป็นสามทางนะครับผม ตัวนี้สภาพใหม่นะครับ สภาพใหม่ สภาพสวยนะครับผม ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผม ฝั่ง A ฝั่ง B นะครับ ตัวนี้ T Made in ยู เอส เอ นะครับผม T Made in ยู เอส เอ นะครับ ไม่ไม่ใช่ของแท้นะครับผม เป็นของก๊อปนะครับผม เป็นของเกรด A นะครับ ก๊อปก๊อปเกรด A นะครับผม ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับผม ตัว cross นะครับ cross สามทางนะครับผม ของ ดี บี เอ็กซ์ นะครับผม ดี บี เอ็กซ์ เกรด A นะครับ ชิ้นต่อไปก็เป็น อี คิว นะครับผม สองชั้นนะครับ ของ ดี บี เอ็กซ์ เหมือนกันนะครับผม เป็นของก๊อปเกรด A เหมือนกันนะครับผม เป็นรุ่น สองสองสามหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็จะมีคอมเพรสเซอร์นะครับผม มีคอมเพรสเซอร์นะครับ สไลด์ยาวนะครับผม สไลด์ยาว สองชั้นนะครับ สามสิบเอ็ด band นะครับผม สามสิบเอ็ด band สองชั้นนะครับผม แล้วก็มีคอมเพรสเซอร์นะครับ คอมเพรสเซอร์ในตัวนะครับผม ราคา สองพันแปดร้อย นะครับผม สองพันแปดร้อย บาทรวมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อย บาทนะครับผม หรือจะเอาไปเป็นคู่เลยก็ได้นะครับ ไปเป็นคู่เป็นเซตเลยก็ได้นะครับผม ตัว cross ด้านใต้จะมีสนิมนิดนึงนะครับผม ด้านใต้จะมีสนิมนิดนึงนะครับผม ตัว cross นะครับ นิดเดียวนะครับผม นิดเดียวนะครับ ฝั่ง อี คิว ก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผม แล้วก็ Jack Phone นะครับ ฝั่ง A ฝั่ง B นะครับผม อี คิว ก็ตี Made in ยู เอส เอ เหมือนกันนะครับผม ตี Made in ยู เอส เอ นะครับ ไม่ไม่ใช่ของแท้นะครับผม เป็นของ ลอกเลียนแบบนะครับผม เป็นของเกรด A นะครับ ราคา อี คิว สองพันแปดร้อย นะครับผม สองพันแปดร้อย รวมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับผม test เรียบร้อยนะครับ ชิ้นต่อไปเป็นตู้นะครับผม เป็นตู้ สิบห้า นิ้วของ Markwell นะครับผม Markwell เป็นตู้นอกนะครับผม แต่ว่าดอกเป็นดอก P นะครับผม สิบห้า นิ้วนะครับ เป็นตู้ สิบห้า นิ้วนะครับผม เป็นของ Markwell นะครับ Markwell เป็นตู้หุ้มกำมะหยี่นะครับ ผิวจะเป็นผิวกำมะหยี่นะครับผม แหลมจะเป็นปากเป็ดนะครับผม แหลมปากเป็ดตูดได P นะครับผม เป็น P น่าจะ สี่ห้าศูนย์ นะครับผม เป็นตูดไดของ P Audio นะครับผม P Audio นะครับ ดอก สิบห้า นิ้วก็เป็นของ P นะครับผม P Audio เหมือนกันนะครับ เป็นดอก P ทั้งเซตนะครับผม แต่ว่าตู้เป็นตู้ Markwell นะครับ Network Markwell นะครับผม Network สามทางนะครับ มี Network พร้อมนะครับผม แล้วก็กรุในพร้อมนะครับ แต่ว่าดอกจะเป็นดอกของ P นะครับผม ทั้งแหลมทั้งกลางนะครับ ตัวนี้ใบละ สองพันห้าร้อย นะครับผม สองพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ มีเข้ามาสองใบนะครับผม สองใบนะครับ เป็นทรงเสียงกลางนะครับผม เป็นมอนิเตอร์ก็ได้นะครับ เป็นตู้มอนิเตอร์ก็ได้นะครับผม หูจับจะมีด้านเดียวนะครับผม หูจับเหล็กนะครับ มุมก็จะเป็นพลาสติกนะครับผม ตู้จะเป็นหุ้มกำมะหยี่นะครับ มีมีมีเต้าเสียบนะครับผม ตัวนี้มีเต้าเสียบนะครับ Speakon สองตัวนะครับผม ไว้ลิงก์เข้าลิงก์ออกนะครับผม แล้วก็มีขั้วดำแดงให้ด้วยนะครับ มีขั้วดำแดงให้ด้วยนะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่น ดี อี หนึ่งห้าห้าศูนย์ เอ็ม นะครับผม รุ่นจะอยู่ด้าน ไม่ใช่ว่ากล้องมองเห็นหรือเปล่า รุ่นจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ แต่ว่าดอกเป็นดอกของ P นะครับผม ดอกเป็นของ P Audio นะครับ ดอกของ Made in Thailand นะครับผม แต่ตู้เป็นตู้ของ Markwell นะครับ ทำเป็นมอนิเตอร์ก็ได้นะครับผม มอนิเตอร์ เป็นตู้ สิบห้า นะครับ ใบละ สองพันห้าร้อย นะครับผม ใบละ สองพันห้าร้อย นะครับผม มีเข้ามาสองใบนะครับ ใบละ สองพันห้าร้อย นะครับผม ชิ้นต่อไปเป็นไมค์ลอยนะครับผม ชิ้นสุดท้ายนะครับ เป็นไมค์ลอยของซามิลานนะครับผม ซามิลานนะครับ เป็นรุ่น เอ็ม แอล หกสามเก้า นะครับผม เอ็ม แอล หกสามเก้า นะครับ ตัวนี้เป็นไมค์คู่นะครับผม เป็นไมค์คู่ตัวแม่เข้า rack ได้นะครับผม ตัวนี้ก็ระยะการทำงาน สามร้อย เมตรนะครับผม สามร้อย เมตร ไม่แน่ใจว่าจะจะถึง ถึงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับผม แล้วก็ test เสียงให้นะครับ ตัวซาวมิลานนะครับผม ตัวนี้ไม่ได้ลองนะครับผม ไม่ได้ไม่ได้ test ว่าถึง สามร้อย เมตรจริงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าใช้งานประมาณ ร้อย เมตร หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็สบายนะครับผม ใช้ได้นะครับ แต่ว่าข้างกล่องจะตีมา สามร้อย เมตรนะครับผม เดี๋ยวจะดูให้ดูข้างในนะครับ ข้างในก็จะมีเป็นกระเป๋านะครับผม เป็นกระเป๋ามีเนียมให้นะครับ ราคาตัวนี้เป็นของใหม่นะครับผมของใหม่ พอดี รุดมาสามตัวนะครับผมเป็นของใหม่นะครับราคาหก สองพันหกร้อยนะครับผม ราคา สองพันหกร้อย บาทนะครับผมรวมส่งนะครับผม เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับผม ก็จะมีกระเป๋าให้นะครับผมกระเป๋าเป็นกระเป๋ามิเนียมนะครับ ด้านในก็จะมี คู่มือการใช้งานนะครับผม เป็นคลื่น U นะครับ ยู เอช ยู เอช เอฟ นะครับผม นี่ก็เป็นตัวแม่นะครับตัวรับสัญญาณนะครับ ตัว แม่สามารถเข้า rack ได้นะครับผมสามารถเข้า rack ได้นะครับ เดี๋ยวก็จะต่อลอง test เสียงให้นะครับผม test เสียงคร่าวๆนะครับ ภายในก็จะมีตัว อะแดปเตอร์นะครับผมเสียบ เสียบเข้าตัว รับสัญญาณนะครับ ตัวนี้จะมีถ่านแถมนะครับผมเป็นถ่าน ใช้ถ่าน สอง เอ สองก้อนนะครับผมตัวนี้ก็จะมีแถมให้นะครับสองก้อนนะครับผมสี่ก้อนนะครับผมสี่ก้อนนะครับ เพราะว่าไม้มีสองชุดนะครับผมมีสองชุดนะครับ เพราะไม้มีสองตัวนะครับผมไม้มีสองตัวนะครับ ข้างในก็จะมีสายให้นะครับสายแถมให้หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็มีเสารับสัญญาณนะครับผม เดี๋ยวผมจะลอง ดูตัวไม้นะครับตัวไม้เป็นเป็นโลหะนะครับผม เป็นโลหะนะครับแข็งแรงนะครับผม ตัวไม้ก็สามารถ เคลียร์ เคลียร์ low เคลียร์ high ได้นะครับผม เราจะให้ติด low แล้วก็เคลียร์ไปทาง low นะครับ ถ้าเราไม่เอา low แล้วก็เคลียร์มาทาง high นะครับผม ตัวนี้ก็ใช้เป็นฐาน สอง เอ สองก้อนนะครับผม ตัวนี้เป็นของใหม่นะครับผมหลังสต็อกมานะครับผมราคาปกติอยู่ สี่พัน กว่าบาทนะครับ ตัวนี้มีมาประมาณ สาม ชุดนะครับผมก็คือชุดละ สองพันหกร้อย นะครับผมเป็นราคาพิเศษนะครับผมราคาพิเศษนะครับ เดี๋ยวจะ test เสียงให้นะครับผม จะใช้ตัว Mix Anto นะครับผมเป็นตัวรองนะครับ เร่ง volume ประมาณประมาณเที่ยงนะครับผมทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ตัวไมค์ก็สอง สองตัวนะครับผมคู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะ test ให้นะครับผม ตัวแอโต้เป็นใช้บันทึกหน้าตู้นะครับผมใช้ไม้ล่อหน้าตู้นะครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับผมก็ ลองพอ สังเขปนะครับผมลองพอ ตัวนี้ฝั่งฝั่งฝั่ง B นะครับ ลองพอดังเฉยๆนะครับผมจะเอาละเอียด มันจะไม่ค่อยละเอียดนะครับผมเพราะว่าบันทึกหน้าตู้นะครับ ตัวนี้ฝั่ง A นะครับผมฝั่ง A ฝั่ง B นะครับ เดี๋ยวจะ test ให้นะครับผม test ให้คร่าวๆนะครับ เช็คเช็คทดสอบ อู้ เสียงติดเสียงติด low นะครับ เสียงเสียงติด low ดีนะครับผม ตัวนี้มีปุ่มเคลียร์นะครับผมมีปุ่มเคลียร์ low มีมีเคลียร์ low เคลียร์ high นะครับผม เราก็สามารถเคลียร์ได้นะครับ ถ้ามัน low เยอะแล้วก็ไปลดตรง mix นะครับผมลด mix ลด low ลงนะครับ หรือหรือใครชอบ low ก็ไม่ไม่ต้องลดนะครับผมแล้วแต่คนชอบนะครับผมแล้วแต่ แล้วแต่เสียงนะครับผมแล้วแต่น้ำเสียงของแต่ละคนนะครับแล้วแต่ แล้วแต่บุคคลนะครับผมตัวนี้ฝั่ง A นะครับผมฝั่ง A นะครับ เช็คทดสอบทดสอบทดสอบหนึ่งสอง ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เป็นการเป็นการบันทึกหน้าตู้นะครับผมเสียงอาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ ลองพอให้มีเสียงนะครับผม ต่อไปเป็นฝั่ง B นะครับ เช็คเช็คทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ เช็คเช็คทดสอบหนึ่งสองตัวนี้ฝั่ง B นะครับผม ฝั่ง B ฝั่ง A หรือฝั่ง B ฝั่งนี้ฝั่ง B นะครับผมฝั่ง B นะครับ เช็คเช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า ฝั่ง B ฝั่ง B ฝั่ง B แสดงว่าฝั่ง B เมื่อกี้เขี่ยเป็น แสดงว่าเมื่อกี้ฝั่ง B เขี่ยเป็นเป็น high ไว้นะครับผม ฝั่ง A เขี่ยเป็น low ไว้นะครับ ราคา สองพันหกร้อย นะครับผมราคา สองพันหกร้อย นะครับผม รับสัญญาณไกลได้ประมาณร้อยเมตรนะครับเอาร้อยเมตรพอนะครับผม ร้อย ร้อยห้าสิบเมตรนะครับผมแต่ว่าตัวคู่มือจะบอกมาสามร้อยเมตรนะครับ แต่ว่าร้อย ร้อย ร้อยห้าสิบก็พอแล้วนะครับผมเหลือเฟือนะครับราคา สองพันหกร้อย นะครับผม ราคา สองพันหกร้อย นะครับเข้า rack ได้นะครับผม ราคา สองพันหกร้อย รวมส่งนะครับผมเข้า rack ได้นะครับ ตัวนี้เป็นคลื่นฝั่ง A คลื่นหกศูนย์ หกหนึ่งศูนย์นะครับผมฝั่ง B คลื่นหกสี่ศูนย์นะครับผม ตัวนี้มีมีมาไม่เยอะนะครับผมราคานี้ก็หมดแล้วหมดเลยนะครับมันมีแค่สามตัวนะครับผม ราคาปกติอยู่ สี่พัน กว่าบาทนะครับผม สามพัน ปลายๆ สี่พัน ต้นๆนะครับผมแล้วแต่ร้านนะครับผมแล้วแต่ร้านค้านะครับ ตัวนี้ก็มีมา ลงขายแค่ ตัวสองตัวนะครับผมชุดสองชุดนะครับผมพอดีมีหลุดเข้ามานะครับ ราคา ไม่แพงนะครับผมราคาจับต้องได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะครับผมสนใจชิ้นไหนก็โทรมาสอบถามนะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง หนึ่ง นะครับผม โทรมา แจ้งที่อยู่นะครับผมโทรมาแจ้งที่อยู่เพื่อการจัดส่งนะครับผมหรือว่า เมมไลน์ก็ได้นะครับผมถ้าโทรไม่ติดหรือว่าติดสายซ้อนก็สามารถส่งข้อความไลน์มาก็ได้นะครับผมผมก็จะเช็คว่า ไอ จองคิวนะครับผมใครคิวก่อนคิวหลังนะครับผมก็จะเช็คตามตามคิวนะครับตามเวลานะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ